ก็ต้องบอกว่าเรื่องน้ำนี่เป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในแต่ละปีเนี่ยไทยเองก็จะเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งต่อเนื่องเลยทั่วประเทศเลยนะครับทีนี้ถ้าเจาะจงไปสักนิดหนึ่งที่ 10 จังหวัดลุ่มน้ำโขงนะครับที่บริเวณของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครอบคลุม 36 ลุ่มน้ำสาขายังพบว่าประชาชนนี่ก็ยังเข้าไม่ถึงน้ำอุปโภคบริโภคจำนวนมากครับแต่ว่าเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วครับ ความคืบหน้าที่ว่านะครับก็คือทางด้านนายสราวุธชีวประเสริฐรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสนทช.ก็บอกว่าตอนนี้ครับมีความจำเป็นต้องเร่งรัดวางแผนบริหารจัดการน้ำทั้งระบบลุ่มน้ำครับเพื่อที่จะจัดสรรน้ำตามความต้องการของประชาชนในการพัฒนาของเมืองและชนบทไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็เลยให้บริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาโครงการศึกษาการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์หรือว่า SEA และแผนหลักการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือครอบคลุม 36 ลุ่มน้ำสาขาแล้วก็ครอบคลุมอยู่ 10 จังหวัดนะครับก็มีทั้งเลยหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีถ้ารวมพื้นที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสัก29 ล้าน 8 แสนไร่ครับ
อันที่หนึ่งเลยก็คือตอนนี้แผนประปาเนี่ย เราต้องการให้มีประปา ครบทุกหมู่บ้านเป็นอันดับแรก อันที่สองน้ำต้องมั่นคง อันที่สาม น้ำต้องได้มาตรฐาน อันนี้คือเป้าเลย อุดรเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ไม่ใช่แนวโน้มครับ มีแผนที่เราจะวางให้เป็นเมืองหลัก ด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ้าน้ำต้นทุนไม่มั่นคงเนี่ยมันก็ไปยาก นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะดึงน้ำเข้ามา แล้วก็ สร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับ จะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยอ่างห้วยหลวงเนี่ย น้ำเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง บางปีน้ำน้อยนี่ขาดน้ำอุปโภคบริโภคเลยนะครับ
เรื่องคุณภาพน้ำอุปโภคบริโภคก็คือที่เขาชี้เราว่า ประปาหมู่บ้านมีแต่บางที่มันขุ่น ช่วยมาดูหน่อย มีแหละแต่มันใช้ไม่ได้นะคะหรือว่า ลงข้าวไปแล้วอ้าวฝนหยุด <laughs> นะคะหรือว่าเอายังไม่ทันลงเลยฝนมานะคะคือมันจะเป็นไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราชัดเจนได้ว่าฝนจะมาช่วงเดือนนี้เดือนนี้นะ รีบเข้าไปนะคะหรือว่าน้ำเนี่ยน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญขอวกกลับมานิดนึงว่ามีประปาหมู่บ้านแต่ก็ยังต้องซื้อน้ำ
สำหรับการพัฒนานี้ก็จะสร้างความมั่นคงของทรัพยากรน้ำลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือแบบมีส่วนร่วมครับที่มีความเชื่อมโยงกับแผนแม่บทบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปีเพื่อเป้าหมายนำไปสู่ยุทธศาสตร์ก็คือการจัดหาและจัดสรรทรัพยากรน้ำอย่างเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืนโดยการมีส่วนร่วมของผู้ใช้น้ำครับ รวมถึงป้องกันคุ้มครองและฟื้นฟูการให้บริการระบบนิเวศที่เชื่อมโยงกับทรัพยากรน้ำโดยการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ใช้น้ำและก็ยังเป็นการส่งเสริมการปรับตัวของผู้ใช้น้ำต่อปัญหาด้านทรัพยากรน้ำและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยนะครับนอกจากนี้ยังช่วยสร้างความเข้มแข็งและส่งเสริมศักยภาพการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำด้วยนั่นเองครับก็คือเรื่องน้ำนี่สำคัญเพราะว่าบางปีเนี่ยคุณเจอสารคุณธิดารัตน์
ครับ
ฝนตกเยอะน้ำท่วมแต่ว่าผ่านไปไม่กี่เดือนน้ำแล้งไม่มีน้ำใช้อันนี้คือโจทย์ใหญ่เลยที่หลายภาคส่วนกำลังแก้กันอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ครับในช่วงที่ผ่านมาภาคอีสานเนี่ยกำลังจะมีโครงการใหญ่โครงการหนึ่งที่เรียกว่าโครงการผันน้ำโขงนะครับเขาจะดึงน้ำโขงจากบริเวณจังหวัดเลยมาที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นผ่านทั้งหมด4จังหวัดด้วยกันซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เองเขามีการเรียกร้องอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยเพราะว่าจะต้องมีพื้นที่ที่ถูกเวนคืนและชาวบ้านอาจจะได้รับผลกระทบซึ่งThaiPBS
ครับ อืม
เนี่ยเกาะติดเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ช่วงประมาณกลางปีที่แล้วนะครับซึ่งชาวบ้านเองเขาก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีโครงการก็ดีแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้มาชี้แจง
ครับ อืม
ให้ข้อมูลที่ชัดเจนทั้งเรื่องของการเวนคืนค่าชดเชยต่างๆแล้วก็ประเมินถึงผลกระทบรวมไปถึงผลดีที่จะได้รับด้วยนะครับ